ทุกคนที่มาปรึกษาเราถ้าเราได้พูดกับเขาหรือฟังเขามากๆฟังเขามากๆแล้วการฟังเพื่อให้เขาพูดออกมาเนี่ยทำให้เรามีคำถามต่อเพื่อที่จะให้เจาะลึกเข้าไปถึงต้นตอ แล้วเขาจะสามารถแก้ปัญหาของเขาเองได้ เราต้องใช้ความนุ่มนวล แล้วคำว่าอย่าคิดมากนะเธอร้องไห้ทำไมอ่ะแบบว่าเขาผิดเหรอจริงๆการร้องไห้มันไม่ใช่สิ่งผิดเนาะ การร้องไห้คือพอถึงที่สุดของบางคนเนี่ยเขาอัดอั้นมากอ่ะขอระบายหน่อยเถอะ ผู้ชายร้องไห้ผู้หญิงร้องไห้ไม่ผิดทั้งนั้นน่ะมีสิทธิ์ร้องทั้งนั้นถ้าคุณอึดอัดถ้าเขาหยุดร้องไห้อ่ะก็ให้เขาทำใช้คำถามปลายเปิดกับเขาว่า ตอนเนี้ยมีใครอยู่ใกล้ๆคุณบ้างไหมอ่ะนอกจากฉันน่ะถ้าเราพูดคุยกันทางเราโทรศัพท์เราอาจจะไม่รู้ว่ามีใครอยู่ใกล้เขา บางทีถ้าเขาพูดบางสิ่งอ่ะเราอาจจะขอเบอร์โทรศัพท์ของญาติเขาด้วยซ้ำไปก็ถ้าหากว่าเขาเปิดใจเขาจะให้ปั๊บทำให้เราสามารถที่ติดต่อกับ คนที่อยู่ใกล้ชิดเขานะคะได้รู้ว่า จะต้องช่วยกันดูแลคนคนนี้ยังไงอะค่ะถ้าหากว่าเราติดต่อญาติพี่น้องเขาได้เราอาจจะสามารถอธิบายให้เขาฟังได้ว่า คนนี้กำลังจะคิดฆ่าตัวตายด้วยวิธีไหน วิธีที่คุณต้องช่วย กันดูก็คือต้องดูแลเขาเรื่องอะไร
เวลาที่เราจะใช้โทรศัพท์กับญาติเขาค่ะให้ระมัดระวังเพราะว่าเรื่องที่เขาคุยกับเราเป็นเรื่องที่เขาไว้วางใจเรา ถ้าทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวไม่วางใจเรา มันก็จะทำให้เขา อาการแย่ลงก็ได้ต้องระวังอะค่ะเพราะว่าการจัดการที่อยู่นอกเหนืออำนาจที่ผู้รับฟังจะทำเราก็ควรจะเว้นแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์เขา